สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายต้มไก่บ้านนะคะ ต้มยำไก่จ้ายายก็ใส่เครื่องทุกอย่างแล้วนะคะ มีตะไคร้ข่า กระเทียม โหระพาด้วยแล้วก็ใส่ มะเขือเทศด้วยนะคะ อันนี้พริก ยายก็ใส่คนอต้มยำด้วยค่ะ อันนี้ไก่บ้านนะคะ กำลังวัยรุ่นอยู่เลยไก่ เพื่อนๆมีโอกาสก็มาทานกับยายด้วยนะคะ วันนี้ต้มไก่ยังอร่อยเลยนะจ๊ะ ชิ้นใหญ่ด้วยค่ะ ใส่พริกไทยเม็ดด้วยค่ะ หอมจริงๆค่ะ เพื่อนๆของยายกดติดตามด้วยนะคะ ยายจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ กับข้าวตอนเย็นนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้ กดกระดิ่งด้วยนะคะกริ๊งกริ๊งจ้า